นเซเว่นอีเลฟเว่น
โอ
จะวางซันนัน้สี่เซเว่นอันนี้
ย เป็นยังไง โอ้
บ่
แกะสิ
บ่ได้เอาออกจากถ้วยวายุมันก็เป็นบนนัวว่ะ
เคียงปรุงเลย
ผาดแล้วเคียงปุ่ม
จมบนถุง
เติมพลังกันก่อนนะคะเพราะว่าเรายังไม่ได้กินข้าวเลยทั้งวัน
มีแต่นางรถกับนางรถ
อืม ตอนนี้เขาเรียกปั๊ม ตีกันแล้วติดกลับบ้านทั้งเลยยังพี่จะมาออก
ออกออกมาจากพิษณุโลกไม่ไกลเนาะ
อืม มากินข้าววันนี้ก็จะมีกับข้าว เป็นน้ำมาฝาก
มีลาบหมูนะคะแล้วก็ยำ อันนี้ก็หมูทอดนะคะ ใส่อัว มาแถวเหนือต้องกินไส้อั่วติ
มันเหนืออะไรมัน
ติดทอดทอดกึ่งเหนือ
กึ่งกึ่ง
แต่อยู่โซนภาคเหนือ
อืมไหนอะไร
เป็นไปเลยนะเรื่องเขาเปิด
อืม
นี่ค่ะ
สวยมากค่ะ เข้า พื้นที่ที่กินได้หมดนะคะปริมาณนะคะ บรรยากาศตอน ตีหนึ่งภรรยา
ปีหนึ่งสี่สิบสาม
อีกหนึ่งคือสามนาที
อืม โกโก้
แซ่บ ลงเวทีมา ก็หิว ไม่หิวก็ง่วงนอน อืม กากหมู
กับผักค่ะ
ถ้าเราไม่หนาว
แม่น คือว่าหนาวเหรอทางนี้
พอดีอากาศพอดี
หนาว วันนี้มันเหลือ ป้าเป็นไข่ต้มยำมะตูม กับมาม่านะคะ
ยางอยู่ใส่ค่ะยางมะตูมนะ
ฮะ
ยางมะตูมไม่ใส่ใส่ยัง
นี่
เสียงรถถอย
ต้มมาม่าจะไหนจะว่าลืมแกะน้ำมันน้ำมันใส่ ที่อย่างในมาดามแบ้งซี่เนี่ย
ยำทะเล อร่อย
เลิศเนาะค่ะ
เลิศ แต่ว่าเผ็ด
ง่ายๆค่ะ ง่าย
ง่ายๆค่ะตามสไตล์ค่ะ บูม
ๆแต่มีกองทอดหิมะตะบาน
เผ็ดนะ
หมูทอดหมูทอดหมูทอด
กินกับข้าวเหนียวได้อิ่มยูท้องนะคะ
ไอ้คนนี้ข้าวเหนียวมาเห็นน้ำมัน
เลือดอยู่
ขนมปัง
ขนมปังถังนี่บอกที่จะว่าขนมปังถัง
เออที่ว่า เออเออ
โอ้ ค่อยไป
ใครซื้อมา
พี่นุ้ย พี่เขาซื้อมาฝาก
สีนะแก
แซ่บ
โอ้ลาดแซ่บค่ะมิ